ร้าน Umarubuxshop ร้านรับเติม Robux 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นระบบแบบกลุ่มหรือระบบ ID Pass สามารถเติมได้ตั้งแต่ 1 บาทเป็นต้นไปนะจ๊ะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกใช้ Discord ทางเรามีลิงก์เพจอุมารุฟาร์มนะฮะ มีเกม Blox Fruits My City Dungeon Quest Build a Boat Boku no Roblox Rogun iGoon X แล้วก็ Project X นะฮะ
รู้สึกหงุดหงิดกับหน้าปกช่องของตัวเองฮะผมคิดว่าผมควรเปลี่ยนหน้าปกช่องของผมเองแต่ผมก็ขี้เกียจผมก็เลยอยากให้คนดูคนที่สนใจในการทำหน้าปกให้ผมนะไม่ว่าจะเป็นขอแบบเท่ๆแบบเท่โคตรเท่เลยนะท่านผู้ชมจากกิจกรรมเล็กๆให้กับคนดูแล้วกัน ในคนที่ชนะเนี่ยผมจะให้รางวัลผมจะกดรับเพื่อนทุก ID ที่ผมมีนะ ผมแค่อยากได้หน้าปกใหม่แต่ขี้เกียจทำแค่นั้นเองนะแล้วก็ไม่อยากจะเสียตังค์ด้วยก็หวังว่า ผมจะได้สิ่งที่น่าพึงพอใจนะผมให้เวลาทำทั้งหมดถึงวันที่ 7 วันที่ผมถ่ายคลิปวันที่ 5 นะ โอเคไหมท่านผู้ชมโดยที่ผมจะทิ้งลิงก์ รูปผมไว้ตรงนี้นะอาจจะเป็นรูปโมเดลโลโก้ที่มีคนคนหนึ่งไร้นามชายไร้นามทำให้นะทำได้สวยมากเลยนะก่อนที่จะเข้าไปสู่อัปเดตแต่ละอย่างนะอัปเดตเนี่ยเราจะมาดูตรงนี้เลยนะเพราะมีน้องคนนึงบอกผมมาว่าตรงนี้มันจะมีเหมือนของเล่นนะฮะของเล่นเนี่ยชื่อว่าทอมนะ ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับผมกดอะไรทำอะไรไม่ได้นะเห็นไหม ประมาณนี้ท่านผู้ชม มันเป็นโมเดลนะ The Tom หรือเปล่า เนี่ย The Tom หรือ Tim ไม่รู้นะถ้าท่านผู้ชมเจอแบบเรื่องแปลกๆอะไรก็บอกผมได้นะในทาง Discord เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะที่ผมยังไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ตรงนู้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเหมือนแบบสร้างรากฐานให้แบบดูมั่นคงขึ้นนะท่านผู้ชมโอเค ไปส่องอัปเดตกันดีกว่ามูเฮาโอเคอย่าหาหำโอ้ยไม่ใช่อย่าหาทำนะฮะคลิปที่แล้วที่เรามาในอัปเดตนี้นะเมื่อตอนนั้นก็มีแค่ประมาณนี้นะตอนนี้ได้ทำการแบบไงเอามาโชว์ก่อนเข้านะอัปเดตนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Made in Heaven ในโมเดลใหม่นะที่เพิ่มทางด้านของ นาฬิกานะ มีหลายเรือนเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะติดแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ตรงน่อง <laughs> แบบมีเกลื่อนเยอะจริงๆนะโอเคทางอันนี้ก็จะเป็นของ Ultimate Life Form นะแปลงร่างเป็นหลายตัวจังอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเสือชีตานะอ่ะแอนิเมชันของเขา smooth จริงๆเลยนะพี่น้อง บอกได้คำเดียวเลยว่าเฟียว เท่นะฮะ นะดูไหมที่ มีการแบบเข้าที่อ่ะแบบเข้าที่ระวังไป เท่นะบอกได้คำเดียวว่าเท่ต่อไปนี่ก็จะเป็นทางด้านของเปลี่ยนโหมดใช่ไหม คลิกหน้ากากศิลา อันแค่มา showcase ทางด้านของระบบเปลี่ยนโหมดก่อน อันนี้ก็จะเป็นบอสใหม่หรือเปล่า มาอย่างนี้บอสใหม่นี่ตะลึงเลยนะ น่าสนใจนะเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ อันนี้นะผมถ้าให้ผมเดานะ น่าจะเป็นบอสใหม่นะครับ ในคอมเมนต์ก็ลองเดากันได้นะว่ามันจะเป็นตัวอะไรกันนะครับ อันนี้จะเป็นของด้านของน้องตั๊กแตนนะครับ yes โดดสูงงี้เลยเหรอ เท่ เฟี้ยวเฟี้ยวเงาะ อันนี้ทางด้านของ โอ้ เปลี่ยนโหมดเป็นหน้ากากศิลา Yo มาแม่ oh my god โอ้มีโพสด้วย เท่ว่ะ รู้สึกเท่อยากให้เขาอัปเดตมาไวๆนะครับ อุ้ยน้องม้า มันอันนี้แอนิเมชันของการวิ่งของม้าเองนะครับ อันนี้วิ่งเหยาะเฉยๆนะครับ ไม่ได้วิ่งแบบจริงจัง อันนี้น่าจะเป็นทางด้านของ Star Platinum Requiem Shiny Shiny เลยเหรอ เฮ้ย เท่ epic โอ้โคตรเท่ ผมจะรอโมเดลเนี่ยคือแบบเท่ แต่จะรอดูความสามารถว่ามันทำอะไรได้มั่งนะจ๊ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เมืองของวาเลนทาวถ้ำ station รางรถไฟ โอ้โอโอ้โออันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เป็นแอนิเมชันคำรามของ Ultimate Life Form เหรอรีโอ้ พอคำรามแล้วคนที่โดนคำรามเนี่ย หน้าตาจะเบลอนะ มุมกล้องนี่จะเบลอเลยทีเดียวนะ อันนี้เป็นทางด้านของ The Blue Over Heaven นะ โอ้ เท่ ตึบหืมต่อยทีหายเลยหมัดเปล่งแปลงแห่งความเป็นจริง ตั้งชื่อให้เขามั่วๆอะไรนะ LAZLO โอ้ต่อยทีหายเลย ไหนมีอีกไหม อันนี้ก็คือทั้งหมดของ การส่องอัปเดตในวันนี้ ถามว่า อยากให้ผมอยากถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมน่าจะมีเรื่อยๆนะ แต่เรามาส่องให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะว่า มันจะมีอะไรอัปเดตก่อนที่จะเข้ามานะครับ ใน future update ในอัปเดตอนาคตมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยาว โอ้ยาวเลย โอ้โอ้ my โอ้ yo what the fuck เอามามามาเล็งดีๆ ลูกเล็งดีๆ ไปเลย ลูกพ่อ เอ้ยขึ้นตรงนี้เลย โอ้ let's go โอ้โห เขาทำมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่พอเอ้ย เอ้ย The World อยู่ข้างใน ว้าว นึกว่าหายไปสาบสูญไปแล้ว นึกว่าหายสาบสูญไปแล้ว สวัสดี The World ไม่ได้เจอกันนาน มันยังหายใจอยู่ด้วย มันยังดิ้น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 อยู่ด้วย ต่อยต่อยต่อย มาซ้ายมาขวา ไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอจะว่าไปแล้วกลิ่นปากนายก็ ใช้เรื่องเหมือนกันนะ ก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยล่ะ อย่าลืมใช้คอเกียร์ด้วยนะ กินนะ กินปากนายแรงมากเลยนะ ก็คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ผมจะเข้ามารับชมนะฮะในการส่องอัปเดตแล้วก็มาเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากให้ผมมาส่องอัปเดตแล้วก็มาบอกคนดูว่ามีอะไรเข้ามามั่งนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะ จะ 20,000 sub แล้วนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ